สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสวนอาจารย์หน่อยครับ อาจารย์เกษมเนาะ อาจารย์ผมไม่ได้เจอครับตอนเช้า เนื่องจากแกเข้ามาเช้าเนาะ ผมเข้าสวนก่อนแล้วก็ตามหลังมา ก็มาชมสวนอาจารย์กันครับ ทุเรียนเป็นทุเรียนสวนนี้หมอนทองเนาะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อายุอยู่ราวๆสักเจ็ดปี หกปีกว่าถึงเจ็ดปีครับ พฤษภานี้จะครบเจ็ดปีเนาะ เป็นการให้ผลผลิตเป็นปีที่สามแล้ว ซึ่งปีที่สองก็ให้ไม่เยอะครับ น่าจะอยู่ราวๆสัก ห้าหมื่น บาท ในจำนวน เจ็ดสิบ ต้นครับ แล้วก็มาเดินดูกันเรื่อยๆ ช่วงนี้เป็นช่วงดอก ดอกโรยแล้วครับ ก็ขึ้นหางแย้เนาะ ถามว่าอาจารย์ผมมีการแต่งดอกไหม จะมีการแต่งช่วงปลายๆออกครับ ช่วงปลายกิ่งเนาะ ช่วงปลายกิ่งเนื่องจากมันดึงอาหารพอสมควรครับ ส่วนอาจารย์ผมบอกว่า ในส่วนของท้องกิ่งนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ เนื่องจากเราอยู่ทางภาคใต้เนาะ เราไม่รู้ว่าฝนจะมาเมื่อไหร่ ก็ให้มันเป็น เป็นหมวกในการกำบังฝนไปในตัวครับ ให้มันติดเยอะๆเลยครับ ครับ หลังจากนี้ก็ต้องมา มาเคาะเนาะ เคาะหมวกให้มันหลุด เนื่องจากพวกแมลงและเพลี้ยไฟเนาะจะลงในช่วงนี้ ครับ เพื่อนๆครับ ดอกก็บานน่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดต้นแล้ว หลังจากนี้มันก็จะขึ้นลูกแล้วเนาะ เนื่องจากเป็นระยะหางแย้ไหมแล้ว ก็มีบางช่อที่ยังไม่ไม่บานครับ เราก็ต้องมาดูว่าช่อไหนเนาะ เราก็ต้องคอยสังเกตครับ เนื่องจากมันบานช้ากว่าพวกอื่นเนาะ ครับ ดอกที่บานก่อนมันก็เป็นหางแย้ไหมไปแล้วครับ อันนี้ดอกน่าจะเพิ่งบาน ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ปลายกิ่งพวกนี้เราไม่ต้องการแล้วครับติดดีมากครับ เนื่องจากฝนไม่มาเนาะ เนื่องจากสภาพอากาศมันเอื้อ เอื้อต่อการติดลูกติดดอกครับ การแกะหมวกที่ช้าบางทีมันทำให้ติด ติดตรงลูกมันครับ มันก็เลยแกะยากเนาะก็ดกทุกต้นครับ ปีนี้น่าจะให้ผลผลิตที่เยอะพอสมควรครับ ก็ต้องอยู่กับสภาพอากาศดีเนาะ เนื่องจากพอการขึ้นลูกแล้ว มันก็จะติด จะมาเป็นใบอ่อนครับ ติดใบอ่อนเนาะ ก็ต้องมีหลายด่านที่ทำให้ทุเรียนเราได้ผลผลิต เห็นไหมครับเพื่อนๆ ติดดีมากครับ ก็ส่วนใหญ่จะติดเลยเนาะ เนื่องจากสภาพอากาศมันเอื้ออำนวยครับ ดอกโรยหมดแล้วเนาะ ก็ชุดแรกมันจะมีไม่กี่ลูกครับ เนื่องจากมันมันมันมาก่อนดอก ซึ่งมันแล้งก่อนหน้านี้เนาะ ก็ได้ สักกระป๋องโค้กน่าจะได้แล้วครับ ก็มีไม่ไม่เยอะครับ ระยะนี้อาจารย์ผมก็ให้น้ำเรื่อยๆเนาะ เราก็ไม่ขาดน้ำครับ เนื่องจาก อย่าให้ดอกมันแห้งจนเกินไปครับ เพียงแต่เราให้น้ำไม่เยอะครับ อาจารย์ผมให้น้ำไม่เยอะ เป็นการเปิด เปิดท่อนิ้วครึ่งเนาะ เปิดท่อนิ้วครึ่ง โดยให้น้ำ อยู่ที่ให้ความชื้นครับ ให้ให้มันชื้นหน่อยๆครับ ไม่ต้องให้น้ำเยอะเกิน นะครับ ดอกมันบาน คนละรุ่นกันครับ ในกิ่งเดียวกันเนาะ ครับ ก็ในส่วนของอาจารย์ผมเนาะสวนนี้ อาจารย์ผมบอกว่าเขาไม่ค่อยให้ขาดน้ำครับ เนื่องจากเขาจะรักษาสภาพความชื้นเนาะในช่วงที่ทุเรียน มันกำลัง ดอกบานเนาะ บางสวนก็บอกว่าการ ให้น้ำในช่วง ดอกบานเป็นการผสมเกสรที่ ติดยาก แต่อาจารย์ผมเขาพยายามเลี้ยงน้ำครับอย่าให้น้ำขาด เนื่องจากพอน้ำขาดแล้วดอกมันจะแห้งครับ ก็เป็นประสบการณ์ของแกเนาะเนื่องจากแกทำสวนทุเรียนมา สามสี่สิบ ปีครับ ก็ได้ผลผลิตทุกปีเนาะ มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปี โอเคครับ คลิปนี้ ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ขออภัย ถ้ากล้องมันสั่นไปสักหน่อยครับ เนื่องจากการใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายทำเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ